กลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะเคยได้ยินป่ะเพลงเนี้ยเพียงขอให้เธอกลับมาตายรังเคยปะ
ว้ายรุ่นไหน
ไม่เคย หนูเกิดไม่ทัน
ยุคแบบ ช่วงแบบ
ฉันหนูเคยมาเลย
พงพัฒน์
ของตายก็มีความหมายแค่ไหน
ทำไมร้องเล่นๆแล้วต้องเพราะด้วยอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วดูดี
เอ อ
นี่
อ๋อ
วันนี้เนี่ยจะมาพูดเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไร
คำว่าของตายกับกลับมาตายรัง
อุ้ยอันนี้เจ็บปวด
ฟังดูเนี่ยคล้ายๆ
คล้ายๆกันนะ
แต่จริงๆไม่คล้ายต่างกันมากทีเดียวมาดูนิยามคำนี้คือผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าอุ๊ย
อืม
ก็เนี่ยไปเล่นสนุกๆนอกบ้านเดี๋ยวก็กลับมาตายรัง
อืม เออ
แต่
อ่า
แต่ผู้ชายเขาคิดกับเรา
ผู้ชายก็ตอบกลับว่าอุ๊ยของตายไปเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้
โอ้
ยตายแล้ว
ย
ทนไม่ได้
อยากจะเอาสคริปต์ฟาดหัว
ฮะ วีนอะไรอ่ะนี่คือวีนอะไร
เรามาดูความแตกต่างดีกว่าของคำจำกัดความทั้งสองคำนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คำว่าตายรังเนี่ยคำนี้จะให้ความรู้สึกว่า คือของตายแน่นอนอ่ะคือมันฟังดูเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นเป็นที่สุดท้ายในชีวิตที่เหลืออยู่นะคะ
อืม
โอ้โห
อืม
ฟังดูดีๆเนาะ
ฟังดูดี
เหมือนกับ
เออ
มากเลยอ่ะ
ว่าเขาจะไปร่าเริงออกไปซุกซนข้างนอกเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเหนื่อยก็จะต้องคลานกลับมาตายที่รัง
เดี๋ยวก็กลับมาตายรัง
อ่า
อืมอืม
อยู่ดีนะคะคำว่าตายรังเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปมีผู้หญิงอื่นเสมอไปนะอาจจะหมายว่าเขาไปติดเกมติดกีฬาติดบอลติดอย่างอื่นมีโลกส่วนตัวและท้ายที่สุดก็ต้องกลับมาตายรังกลับมาหาอยู่ดีนะคะตายรังเนี่ยผู้หญิงที่มีความรู้สึกว่าผู้ชายตายรังเนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม ค่ะ ถูกต้อง
จะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าไม่นอยอ่ะคือจะไม่คิดว่าเฮ้ยผู้ชายแฟนไปไหนไปไหนผู้หญิงที่จะเชิดก็คือก็อยู่สบายๆไปกินกาแฟกับเพื่อนได้
อืมอืม ไปสิอืม
อ่า
อ๋อเหรออ๋อแฟนไปไหนไม่รู้ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
เออ
คือไม่นอยสองแล้วมีความมั่นใจว่าถือไพ่เหนือกว่า
อืม
อ่า
ไม่ต้องจิกคือเป็นผู้หญิงเชิดๆว่าอ้าวแฟนไปไหนล่ะอ๋อไม่รู้เหมือนกันอ้าวเราไม่เป็นห่วงเหรอโอ๊ยไม่หรอกโอเคโอเคเชื่อใจ
อืม ห่วงทำไมอืมก็
เขาดูแลตัวเองได้ก่อนหน้ามาเจอเราเขาก็ดูแลตัวเองได้ทำไมเจอเราแล้วดูแลตัวเองไม่ได้เป็นง่อย
อืม อืม อืม
ใช่
ไม่มี
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นผู้หญิงที่ไม่จุกจิก
เออ
อืม
และที่สำคัญผู้หญิงคนนี้จะจิตใจสงบนิ่งไม่มีอาการอยากตามจิกตามเหวี่ยงไม่เรียกร้องเวลาหรือต้องการอะไรจากเขามากมาย แค่เนี่ยดูหน้าซานินี่คือผู้หญิงที่รู้สึกว่าผู้ชายต้องกลับมาตายรัง
อ่า
นี่เป็นหน้ามั่นใจมั่นใจและผู้หญิงพวกนี้นะจะเป็นตัวของตัวเองอยากเจอก็มาไม่อยากก็ไม่ต้องมา
เออ จริง
ถ้าฉันว่างก็มาถ้าฉันไม่ว่างก็รอไปก่อนนะ
มาสิ รอก่อนนะ
เออ
นี่เป็นอย่างนี้เป็นต้น
อืม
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 มั่นใจว่าเขาต้องกลับมาตายรังแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความคิดการตัดสินใจนะคะไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปรึกษากันได้
อืม ค่ะ อืม
อ่า
แม้กระทั่งเขาไปมีแฟนใหม่เลิกกันแล้วนะ ไปมีแฟนใหม่ก็ยังกลับมาคุยกับคุณได้
อย่างนี้มันแปลก
เนี่ย ตายรังไง
อันนี้เรียกตายรัง
จริงเหรอเขาเรียกว่าตายรังเหรอ
ใช่ใช่
แต่ถ้าพูดถึงของตายของตายมันเป็นยังไงอย่างเช่นโทรศัพท์
นะ เออเออ ค่ะ
เป็นอวัยวะสำคัญที่ต้องติดตัวตลอดเวลาเข้าห้องน้ำไปทำอะไรคุณก็ติดตัวตลอดเวลาเพราะว่ากลัวว่าถ้าเขาโทรมาแล้วจะรับไม่ทัน
โอ้โหจิตใจไม่สงบ
โอ้โห มันจะรู้สึก
ร้อนรุ่ม
ฮะผู้หญิงคนนี้ของตายโทรเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
อ่า ต่อมา
ชีวิตอยู่กับการเฝ้ารอ
อืม
เมื่อไหร่เขาจะมาหารอว่าจะได้เจอกันไหมคือแบบรออ่ะวันนี้เลิกงานกี่โมง ฝั่งนู้นไม่ตอบนะอ่านแต่ยังไม่ตอบ
อืมอืม
เนี่ยของตาย
เออ
เข้าใจไหม
อ่า
ฉันบอกเธอเมื่อไหร่สมมุติว่าฉันบอกก่อนครึ่งชั่วโมง วันนี้เลิกทุ่มครึ่งนะเนี่ยอีก6:30เนี่ยเดี๋ยวจะเลิกแล้วตอนเนี้ยใกล้ละมาเจอสองทุ่มแล้วกันถ้าอยากเจอ คุณก็ไปหา เวลาครึ่งชั่วโมงขำทำไมเพราะทำ ของตาย
คุณจิ๊บคุณเป็นของตายเหรอ
เป็นของตาย ต่อมามีข้อแก้ตัวให้เขาเสมอ
อ่า
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรพี่รุธเพื่อนบอกเฮ้ยแก มันไม่ปกตินะจี๊บ
ไม่เห็นเป็นไรเลยแกเขาก็เป็นอย่างนี้ของเขาทำไม
เนี่ยเถียงอีขี้เถียงของตาย ต่อมาเชื่อมาซะทุกเรื่องแม้เรื่องมันจะเกินเชื่อแต่เหตุผลล้ำลึกของเขาเนี่ยกล่อมจนสนิทใจ
อืม
เฮ้ยเธอ พอดีเรานัดกับเพื่อนไว้
เออ
หลายคนเลย
เออ
เขาก็เอาแฟนเขาไปอะนะแต่ว่าเราไม่เอาเธอไปได้ปะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้า อืม
เราว่าเราอยากอยู่กับเพื่อนมากกว่าเฮ้ยแต่เราไม่มีใครหรอกเราไม่มีคนอื่น
ก็ไม่เป็นไรก็ได้ก็ได้
โอ้ยตาย
เฮ้ย
เออเขา
นี่โดนสะกดจิตหรือเปล่าเนี่ย
คงอยากมีเวลาเป็นของเขาเอง
อ
ขืองตาย
ม
ต่อมาเวลาเขาอยู่ด้วยเขาจะมีคำพูดหวานๆให้เคลิ้มเสมอแต่ตอนเขาไม่อยู่เนี่ยอาการนอยจะรับประทานเราทันที
อืม
เออทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
คือพอเขาพูด เช่นแบบเฮ้ย วันนี้เธอสวยนะ
เออ
เราคิดถึงนะยิ้ม
เออ
เวลาอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขมาก
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเจอกัน
อืม
เออพอเขาไปปั๊บเอ๊ะเขาจะไปไหนทำอะไรวะเอ๊ะแล้วทำไมแบบ
แล้วเราหายไป
เออน่าจะอยู่กับเขาน่าจะทำตัวให้ดีกว่านี้
แล้วไอ้ที่ชมเราเนี่ยไปชมกับทุกคนหรือเปล่า
แล้วแบบเออ
นี่
เออ
ดูปากของตาย
ดูปากซานี้นะคะ
ต่ อมา จิกได้จิกจิกทุกที่เมื่อมีโอกาส
เออ
อืม
คืออาจจะเจอเขาเหวี่ยงบ้างนะ พอเขาด่ามาก็ทำเป็นจ่อย
จ่อย
อืม
อืมก็ปิดไปแล้วก็ขอโทษ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ของตาย มันเป็นสุดท้ายที่มันเป็นคือยอมทุกอย่างตามใจทุกเรื่องจะเอาอะไรขอให้บอกจะทำอะไรขอให้พูด
เออ
อ้าวก็เขาอยากได้อะถ้าเราทำได้เราก็ทำ
อะไรที่มันไม่เป็นตัวเราก็เป็น
ก็เพื่อให้เขาสบายใจ
ทำให้ เนี่ยแหละ ของตาย ก็พูดเฉยๆก็คือเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วย
พูดแล้วน้ำตาจะ
เออ
ก็ลอยๆไป
ไหล
เออแต่
เรื่อยๆแต่ว่า
พูดแล้วน้ำตาจะไหล
ที่ซานีพูดมาทั้งหมดเนี้ย
ทั้งหมดมันเนี่ยเสี่ยงเซียมซีเจอมันคนเดียว เสี่ยงมาหมดแล้วมันคนเดียวของตายหมดเลย
หรอ
โอ๊ยซึ่ง
<laughs> พูดไม่ออกพูดไม่ออกเออจุกจุก เออ
มีหน้าล่ะอุ้ยน้ำตาจะไหล
เห็นไหมคุณเป็น
เออ
อดีตมันมา
อย่างนี้จริงๆ
อดีตมันมา
อดีตลอยไปเลย
เข้าใจแล้ว
อดีตว่าเขาเป็น
ของตาย
ของตาย
ซึ่งของตายแน่นอนว่าไม่มีใครอยากเป็นแน่นอนนะคะเกลียดสคริปต์อันนี้
เออ เออเออเอาสิวะเอาสิวะเออ
ของตายไม่มีใครอยากเป็นแน่นอนนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมองว่าเราเป็นของตายหรือเปล่านะคะ
เออแบบไหนแบบ
อืม
อ่ะ
ไหน
ข้อแรกเลยหลบๆซ่อนๆคือถ้าสมมติว่าแบบไม่ค่อยพาไปไหนมาไหนเลยอ่ะหรือแบบไม่ค่อยให้เราไปเจอเพื่อนเขาเลยแบบเก็บตัวเราอยู่กับบ้านเจอกันในที่แบบเงียบๆพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์อย่าหวังว่าจะได้ไปแหย่มไม่เคยได้ไปเดิน
เออเออ เออ
มีสิทธิ์ที่ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีของเขาเรียกว่ารังให้กลับไปอยู่แล้วเราอาจจะเป็นแค่แบบ
ตัวสำรองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ส่วนหนึ่งในชีวิตเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่มั่นใจในสถานะกับเราเขา
หรือเขามองว่าคุณเป็นแค่ของตาย
เออ ของตาย
ใช่เขาก็เลยไม่ต้องพาไปไหนก็ได้
โอ้ยอย่านะอย่านะแค่คิดมาก
ค่ะ เออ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 น้ำตาคลอแล้วเว้ย
เอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ยเลี้ยงไว้ลูกเอ้ยเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เลี้ยงอยู่อ่ะต่อมานะไม่เป็นพ่อบุญทุ่ม
เออ
คือไม่ว่าคุณจะขออะไรเล็กๆน้อยๆจากเขาคุณจะไม่มีวันได้
ไม่ให้เหรอ
โอ้ตา
อย่างเช่นคุณแค่อยากกินร้านเนี้ยคุณจะไม่มีวันได้กินคุณอยากได้ของเนี้ยคุณจะไม่มีวันได้ทำหรือคุณอยากจะไปที่เนี้ยคุณจะไม่มีวันได้ไป
อืม ค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาก็คิดว่าความรู้สึกคุณเขาไม่ต้องใส่ใจก็ได้
เออ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะคะ
ไม่กิฟเลยเทคอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าเขารู้สึกว่าเหตุผลในใจเขาคืออะไรเขาอาจจะบอกว่าเรื่องอะไรที่จะต้องมานั่งเสียเงินเสียเวลากับของตายแบบนี้สู้เอาเงินเอาเวลาของเขาไปหาของที่แบบยังไม่ใช่แบบหาผู้หญิงคนอื่นที่ยังไม่เป็นของตายเขาก็ได้
เออเนาะโหดอ่ะ อืม
อ
เออ
เจ็บปวดอ่ะ
ืม
เออ
ค่ะ
ใครเจ็บวะ
ต่อมาอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือติดต่อยาก
เออ
เออ
เรียกได้ว่าโทรไปเหอะโทรไปจะไม่มีวันรับเขาไม่มีวันรับโทรศัพท์
ไม่รับ ไลน์ไปไม่อ่าน
ไลน์ไปอ่านแต่ไม่ตอบ
นี่
อืม
จะเป็นประเภทนี้หรือไม่บางทีก็ไม่อ่านเลยไปเป็นวัน
เออ
เออ
ก็มีสิทธิ์นะคะหรือว่าอย่าง
แต่พอเขาส่งกลับมาครั้งหนึ่งปุ๊บ
เรารีบตอบไปทันที
<laughs> ของตาย มันเป็นทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ในนี้
เลิกอ่านละฝากพี่ปอจบด้วย
เออ เออ
ไม่อ่านละ
เออไหนล่ะไลน์
เออ
เสียใจ
อีก
ติดต่อ
ต่อ
เขาหายไปเป็น
ยาก
ยาก
วันเขาหายไปเป็นวันนะ
เออ
หายไปปุ๊บทีนี้สงสัยเขาหายไปไหนรู้จักไปปุ๊บเขาส่งกลับมากิ๊กเดียวยังไม่ถึง1 นาทีเลยนี่ส่งกลับแล้ว
รีบโทรกลับเลยเห็นไหม
เออ
ไอ้นี่ก็เบรกเอาไว้อย่าเพิ่งรีบไม่ได้แกกูเป็นห่วงเขาว่าเขาทำอะไรอยู่ทำไมหายไปแล้วทั้งวัน
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าของตาย
นั่นไง ของตาย <laughs> คุณผู้ชมนั่นก็คือความแตกต่างระหว่างตายรังแล้วก็ของตายนะเราจะเป็นอะไรชีวิตเราเองเราเลือกได้นะคะเอาล่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยเกี่ยวกับแว่นใครที่ชอบแว่นดำนี้ห้ามพลาดเลยนะคะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม
สนับสนุนโดย สวยอย่างมั่นใจ สวยที่โรงพยาบาลบางมด สนับสนุนโดย AIS แป้ง White Super Fresh จากเมเบลีนนิวยอร์ก